ครับมโนกนขกครับ ตอนนี้อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สิรินธรครับ กาฬสินธุ์ครับ แหล่งขุดพบซากไดโนเสาร์ พาไปชมครับ ที่อีสานนี่ก็ขุดพบครับซากไดโนเสาร์ไดโนโซรัส เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ แล้วก็ ใช้พระนามของพระเทพครับเป็นสิรินธร เป็นพิพิธภัณฑ์ครับให้ความรู้ ครับ อันนี้ไดโนเสาร์ โทโลโฟ โทโลโฟฟอสครับขนาดใหญ่ เจอที่อีสานครับ เขาก็ทำบรรยากาศดีครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อ๋อมีธง ต้อนรับ เอ อี ซี ด้วย พาไปดูบรรยากาศนะครับ ก็มีหุ่น จำลองเป็น เป็นยอมเป็นยอม
แล้วก็วัดระยะยื่น ขึ้นมา ยื่นมาทางนี้ นี่เห็นไหมเนี่ย
ไอตัวคอยาวนี่เขามีชื่อครับ ชื่อว่าภูเวียง ภูเวียงโกโซลอสครับ ซิลินเน่ เป็นพระนามของพระเทพนะซิลินเน่ พาไปดูนะครับ เขาคงขุดพบที่อีสานนะก็เลยให้ชื่อ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นพิพิธภัณฑ์ เที่ยวเมืองไทยครับเงินไทยไม่รั่วไหลออกนอกประเทศครับ พาขึ้นมาดูครับ ข้างล่างก็จะมีรูปปั้น อาจจะถ่ายไม่สวยครับผม ถ่ายคนเดียวทำเอง คนเดียวไม่มีไม่มีเฟก นะฮะ นี่คือลาน มีนักท่องเที่ยว หน้าตาคุ้นๆสองคน อ้าวห้ามถ่ายวิดีโอ อ่าแล้วจะให้ความรู้คนยังไงครับเนี่ยห้ามถ่ายวิดีโอ รีเวียดการเข้าชม ห้ามสวมแว่นกันแดดห้ามสวมหมวกอ้าว ก็คงไม่เข้าฮะดูข้างนอกเอา ไอ้ห้ามถ่ายวิดีโอนี่ผมไม่เห็นด้วยฮะการให้ความรู้คนเนี่ย แล้วมันห้ามทำไมไม่เข้าใจ ดูรูปปั้นเอานะครับ ไอ้ตัวเล็กเนี่ย เวโลซิเลปเตอร์ เป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กครับออกเป็นฝูง ล่าเหยื่อเป็นฝูงฟันแหลมๆ ไอ้ตัวนี้เคยเห็นในหนังครับโปโซโล โปโตเซราทอปนะครับตัวนี้ ตัวนี้กินพืชครับ เหมือนแรดกินพืช มีจงองปากเหมือนเต่าเหมือนเต่า บรรยากาศก็น่าเที่ยวครับ โอเคหอมปากหอมคอครับ มโนกนอกอเดี๋ยวถ้าเข้าไปได้เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับ